ดวงชาวราศีเมษประจำวันที่ 12 มกราคม 2569 ออกมาในโทนของ วันที่ต้องประคองแรงกระตุ้นไม่ให้บานตาย เพราะพื้นดวงของราศีเป็นคนชอบริเริ่ม และวันนี้พลังขับเคลื่อนจากดวงอาทิตย์ ดาวพุธและดาวอังคารมาพร้อมกันทำให้ทั้งความกล้า ความคิด และความเร็วในการลงมือสูงขึ้น เชิญฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้อย่างชัดเจน หายใจเข้าออกเบาๆก่อนเริ่ม วันนี้มีแรงดันให้ทำก่อนคิดได้ง่ายกว่าปกติ แต่ถ้าปรับจังหวะจะได้ผลชัดกว่าโดยไม่ต้องปะทะ ช่วงเช้าเหมาะกับการออกนำเสนอหรือเปิดประเด็นใหม่ แต่ระวังคำพูดที่แข็งจะทำให้คนรอบข้างถอยห่าง ช่วงบ่ายพลังยังคงดันให้ขยับเร็ว แต่ให้แบ่งงานเป็นช่วงสั้นๆ แล้วค่อยเร่งเป็นช่วงๆ เพื่อไม่ให้แรงหมดก่อนที่ผลจะเกิด เรื่องหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบวันนี้จะมีจังหวะต้องตัดสินใจเร็ว งานที่ต้องโชว์ตัวหรือรับบทนำเดินหน้าได้ดี ถ้ามีประชุมหรือคุยสรุป โปรดเตรียมประเด็นสั้นๆ ใช้สื่อให้ชัดเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดจากความเร็ว อย่าเร่งแก้ไขงานใหญ่ในช่วงที่หัวร้อน แบ่งเป็นงานย่อยแล้วเคลียร์ทีละชิ้นจะปลอดภัยกว่า เรื่องทรัพยากรส่วนตัวควรมีความชัดเจนในการใช้จ่าย วันนี้แรงกระตุ้นอยากได้ของใหม่ อาจทำให้ตัดสินใจเร็วเกินไป มองให้เห็นผลระยะสั้นและระยะยาวก่อนจ่ายออก ถามตัวเองว่าการใช้จ่ายนี้ช่วยให้เรื่องสำคัญเดินหน้าได้หรือไม่ หากต้องคุยเรื่องค่าตอบแทนหรือข้อเสนอ ให้เตรียมข้อมูลสั้นๆ พูดชัดแล้วตามด้วยตัวเลขหรือเงื่อนไขที่จับต้องได้ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นถ้าคุมการสื่อสาร มีคู่และโสดต่างก็เผชิญแรงกระตุ้นเดียวกันวันนี้ ถ้ามีคู่ให้เลือกจังหวะคุยเรื่องสำคัญในช่วงที่ทั้งสองใจเย็น คำตรงไปตรงมาอาจกลายเป็นคำแสร้งถ้าเปล่งออกโดยหงุดหงิด ถ้าโสดให้ใช้พลังในการออกไปพบผู้คนแบบตั้งใจ ไม่ใช่การกระโดดเข้าไปเพราะฉับพลัน เลือกการสื่อสารที่เปิดโอกาสแทนการปะทะ สิ่งที่ควรระวังเป็นพฤติกรรมคือการตัดสินใจเร็วเกินไป การพูดที่ขาดความละเมียด และการผลักคนอื่นออกเมื่อไม่เห็นด้วย เมื่อรู้สึกร้อนให้หยุดหายใจยาวๆ2 ครั้งแล้วคิดก่อนพูด หลีกเลี่ยงการตอบกลับด้วยข้อความโต้ตอบทันทีในช่วงอารมณ์พีค ถ้าต้องสื่อสารเรื่องละเอียด ให้เขียนกรอบประเด็นสั้นๆ ก่อนพูด เพื่อลดความสับสนและความขัดแย้ง เสริมดวงด้วยสร้อยคอเงินสีเงิน เพราะสีเงินมีความรู้สึกเย็นตา ช่วยลดความร้อนแรงจากพลังที่ทำให้ใจร้อนและอีโก้ของดวงอาทิตย์ สร้อยคอเป็นสิ่งที่สัมผัสกับร่างกายตรงคอ เป็นเครื่องเตือนให้ชะลอคำพูดและหายใจ เมื่อจับหรือรู้สึกกับสร้อย จะช่วยชะลอความวูวามของดาวอังคาร ความเงาสะท้อนของเงินทำให้คิดชัดขึ้น ช่วยลดความคิดผิวเผินที่ดาวพุธผลักดันทำให้สามดาวนี้เย็นลงพร้อมกัน และทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น เลขพลังของวันนี้คือ 5 พลังนี้แสดงถึงการเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงทำให้วันนี้ไม่อยู่กับที่ และเปิดโอกาสให้ปรับตัวได้เร็ว ด้านอารมณ์จะรู้สึกคล่องตัวและอยากทดลองสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องระวังไม่ให้กระโดดจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งโดยไม่จบสิ้น ดวงดาวจรวันนี้คือดวงอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวอังคาร ดวงอาทิตย์เพิ่มความชัดเจนและความกล้าพูดออกมาทำให้นำเสนอหรือออกหน้าได้ดี แต่ต้องคุมอีโก้ ดาวพุธทำให้คิดเร็วและสื่อสารชัดเจน ช่วยเจรจาและแก้ปัญหา แต่ถ้าเร็วเกินไปอาจพลาดรายละเอียด ดาวอังคารให้แรงผลักดันและความกล้า กระตุ้นให้ลงมือทันที แต่ถ้าไม่ระวังอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง พื้นดวงของราศีเมษมีนิสัยชัดเจน เป็นคนริเริ่มและกล้าลงมือ มักตรงไปตรงมาและไม่ชอบรอ มีไฟในตัวที่ผลักให้เริ่มสิ่งใหม่ๆเสมอ แต่ข้อท้าทายคือการอดทนกับกระบวนการ และการรู้จักถอยเมื่อจำเป็น เมื่อรวมกับพลังวันนี้จะเห็นได้ชัดว่า ถ้าคุมจังหวะได้ จะกลายเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพและไม่สร้างปัญหาให้รอบข้าง วันนี้ถ้าคุณชะลอจังหวะเล็กน้อย แล้วใช้พลังแบบมีระบบ จะได้ผลชัดและสัมพันธ์ดีกว่าเพียงแค่รีบทำ ฟังพอดแคสต์นี้ต่อเพื่อได้คำแนะนำเสียงที่ลึกและจับต้องได้